Yeah, you turn on video.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพาขับรถชมวิวนะคะตามถนน ตอนนี้อยู่แพนมิลนะคะ เพื่อนๆมองไปด้านหน้านะเห็นซากุระไหมคะ
Mm.
Cherry blossom ถนนเอ่อเส้นนี้นะคะ
Mm.
Cherry blossom อยู่ตรงเนี้ยตรง corner เนี้ยทุกปีเขาจะบานสวยสะพรั่งนะคะ ทุกคนแต่เราก็อยู่ห่างนิดนึงเพราะติดไฟแดงนะคะ ตรงนี้ก็เอ่อกำลังจะเดินทางไปที่กรีนเรนเนาะกรีนแลนด์กรีนแลนด์ค่ะ ก็ขอชมเชิญชมวิวนะคะที่ออกแลนด์นะคะ ตัวนี้อยู่แถวแพนเมียวค่ะทุกคน บรรยากาศตามท้องถนนนะคะทุกคน วันนี้วันที่ สามสิบ เนาะสามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ออกแลนด์นี่ก็เอ่อวันนี้ก็แดดออกบ้างนะคะ ครึ้มๆ แต่ไม่มีฝนค่ะทุกคน บรรยากาศก็อบอุ่น ค่อนข้างอบอุ่นนะคะ ก็อยู่ในช่วงสปริงนะคะทุกคน เพิ่งจะเปลี่ยนนาฬิกานะคะ เปลี่ยนวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะ เปลี่ยนนาฬิกาแบบขึ้นไป คือว่าช่วงนี้จะเป็นแบบว่า daylight daylight saving เนาะค่ะพระอาทิตย์จะตกดินช้านะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นช่วงสปริงที่อบอุ่นที่ออกแลนด์นะคะทุกคนที่นิวซีแลนด์นะคะ อันนี้คือเมาเวลลิงตันค่ะทุกคน เมาเวลลิงตัน ถ้าใครอยากขึ้นไปออกกำลังกายนะคะ เดินขึ้นไปนะคะ มีทางขึ้นไปเลาะขึ้นไปนะคะ เป็นเป็นเมาเวลลิงตันที่เมื่อก่อนนี้ สองพัน ปีมาแล้วภูเขาไฟระเบิดนะคะ ตรงกลางจะเป็นหลุมอยู่นะคะ ค่ะ นี่ก็เขตเมาเวลลิงตันนะคะ ทุกคน เขตเมาเวลลิงตัน อ่านี่ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะทุกคน
Oh, thank you for coming today. That's good.
You, you want to see the the houses here? Stone view you can look.
No, not today.
Uh, not
Uh, darling. Uh, well, yes, I do, but not today.
okay. I mean you are caught by Henderson.
Yeah, I know we're close by, but where do you want to go?
You can drive past it like
Quickly?
yeah yeah yeah. Can see.
Stonefield ค่ะทุกคนคะ
Mm.
Mount Wellington นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ตีนตีนเขาเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เรียกว่า Stonefield ค่ะ หมู่บ้าน Stonefield
Stonefield.
Stonefield Mount Wellington นะคะ เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นใหม่ก็ทั้งมีทั้งใหม่ทั้งเก่าออมผ่านมาแล้วสิบกว่าปีแหละจริง ๆ แล้วก็ค่อนข้างใหม่สิบกว่าปีค่อนข้างใหม่แล้วก็ตอนนี้กำลังสร้างอพาร์ตเมนต์เพิ่มเติมนะคะ
Mm.
ทุกคน
Mm.
บ้านก็แข็งแรงนะคะ ถ้าใครอยากมีบ้านอยู่แถว Stonefield
Oh, gosh.
อ๋อ
Uh,
ตรงนี้ เป็นทางตัน <laughs> เป็นทางตันไม่เป็นไร
that was a mistake. Sorry. Sorry. Mistake, mistake, mistake.
ก็ออกไป คิดว่าจะมาดูวิวในหมู่บ้านนะคะ ไม่เป็นไร เข้ามา Cross by the mountain.
Yeah, close by man.
Anyone can walk up to the mountain นะเนี่ย
Yeah.
Stonefield ก็ good Stone Stonefield have some um what you call supermarket can for coffee restaurant. Yeah, good thing. Stonefield ก็มีร้านค้าค่ะ มีมีหมู่บ้านขึ้นแล้วมีร้านค้านะคะ Stonefield is what.
Oh, I don't want to do it.
Yeah, I will show you up, up to you.
Sorry. I haven't got enough time.
No time. เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ด้านซ้ายมือนะคะเขากำลังสร้าง new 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 apartment หรือว่าเป็นเป็นบ้านนะคะโครงการใหญ่มาก โครงการ big big project เนี่ย
Mm.
going to be very แบบ good village. <laughs> We have some restaurant you know restaurant, supermarket.
Mm.
But have a look at the project, what they prefer to do. They do like they like to do more apartment you know more apartment than houses.
Mm.
Maybe can make them earn more money, I think.
Mm. Mm.
Yeah, okay, go this way เลยทุกคน go this way. โอเคทุกคนแล้วก็ชมวิวเอ่อช่วงนี้เป็น school holiday ค่ะทุกคนมันก็เลยแบบตามท้องถนนก็อาจจะดูเงียบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าประชาชนก็อาจจะพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ
Mm.
สัญจรนะ this one for สัญจรค่ะมาตรงตรงตรงนี้นะคะทุกคนก็เรียกว่าสัญจรเนาะสัญจรเอ่อจะจะเลี้ยวขวาไปเป็นริเมโอราเลี้ยวซ้ายเป็นกรีนนิส
Mm.
พวกเราจะเลี้ยวขวาไปทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเขาดาวเนาะตรงนี้เนาะเขาดาวแล้วก็ร้านค้านะคะทุกคน
Mm.
Would you like to live around here?
No.
อืมอืมสันจอบ้านแถวนี้ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันสันจองสันจองก็ good location close by supermarket.
Yeah, yes, it's a good location.
Yeah,
Yes.
close by Land Avenue, close by Glen Innes. Yeah, quite good location. Good, plenty of food, not far away from food. That's a good.
Mm-hmm.
Yeah, yeah. Yeah, center, very center, very.
Mm.
Want to turn here?
Yeah.
Okay. Mm, okay.
I'm not sure that this is the best way, but it will do.
Why don't you go there?
It's what I'm doing.
Go there.
Yeah, well, no, that's the way I'm going.
Okay, okay, okay. Just go.
Uh, because I know how to get to, yeah, we've got to get to Green Lane Road, and uh, this will take us to Green Lane Road.
Okay. Greenland, Greenland Road.
Yeah.
Greenland นะ Greenland
Green Lane, green, not land,
Green Lane Green Lane
green lane, lane, lane.
Green Lane Road.
Lane means like a small street.
Green Lane
A lane is a small street with
Lane อ๋อ Green Lane Road
lane, L A N E, lane.
Lane Green Lane Green Lane
Green lane, green lane.
Green Lane Road อ๋อ small street ต้นตอนนี้โอเค
Well, it's, it's not a small street, but it means a, a lane is a, a street with trees around it and so on.
Green Lane อ๋อ โอเค Green Lane Road.
Often, often it's a small country street, but
Yeah.
in this case it isn't. It's quite a big road.
Yeah. ทุกคนคะตรงนี้พวกเราอยู่ที่เรา Meadowbank ค่ะ
Yeah, yeah, Meadowbank, yeah.
Meadowbank Meadowbank นะคะทุกคนชมวิวเอ่อ Meadowbank ที่เราเบาที่เรามาทำงานนะทุกคนเราก็จะมาตรง roundabout นี้แหละ roundabout นี้ ทุกวันที่มา Meadowbank ค่ะ โอเค ตามรถตู้ไปค่ะทุกคนอืม This one like Juliet want to buy apartment this one like
Yeah.
but she changed her mind.
But she cancelled and asked for her money back.
Much better, I think. Much better.
That's better where she is.
Got new building, but the location not not for me. Go, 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 people follow.
Mm.
Go, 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 go,
Mm.
go, go.
Mm.
Mm.
แถวนี้เรียกว่า Meadowbank ค่ะทุกคน
Where do you want me to park for the hospital?
Oh, park they I think they have plenty of parking.
Well, so we use their park and just pay.
Yeah, park and pay, yes.
Park and pay.
Yeah, park and pay.
Yeah, you don't want to go to Cornwall Park and walk.
No,
Too far to walk.
no, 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 no.
Yeah, okay, fine.
Just pay. Not too expensive.
Yeah, it's not expensive.
Two two dollar, three dollar.
Maybe twenty dollars, who cares?
Really?
Just pay it. Well, if it's twenty, pay it.
Oh, long time. Yeah, okay.
Well, we're going to be there three hours probably.
Oh, okay. Okay, just enjoy.
Just enjoy, yes, yes.
Uh, enjoy.
Oh, thank you for coming today, Ben. It's been nice to have your company. I'd be lonely sitting there doing nothing all that time.
Yeah, long time.
So.
<laughs> But good to have internet.
But good have int- yeah, good internet actually.
Okay. Anyway, have a look at the flower alongside the road, friends, my friend. เพื่อนๆคะขับรถมาแถวนี้ก็จะเห็นไอ้ cherry blossom นะ
True blessing.
Yeah, cherry blossom เห็นไหมคะอยู่ด้านขวามือก็มีนะคะ
Yeah.
เมื่อกี้ผ่านมาก็ต้นหนึ่งนะคะ
Mm, mm,
อันนี้คือแยกตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนี้ Meadowbank
mm,
Shopping Center นะคะ ที่เรามาทำงานนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นตึกตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะขับผ่านนะคะ ทุกคน
mm,
ไปที่ Green Lane เราจะตรงไปที่ hospital เนาะโอ้อีกต้นหนึ่งเมื่อกี้นี่ cherry blossom
mm,
ปีนี้สปริงปีนี้ค่อนข้างหนาวค่ะทุกคน Quite cold <laughs> spring this year.
mm,
Yeah, just today is quite good for day off.
mm, mm. Good day off.
Mm. Yeah.
So you need to talk to Lisa. She wants you to stop working.
Oh yeah, yeah. It's my boss. <laughs>
But she wants to be your boss.
Yeah, she's always uh, go go go, not stop, not stop. Okay, like that. Bing bing. Yeah. Look, look at the view. This one, the, the this road quite beautiful. The view alongside the both side of the road.
Mm, mm,
ทุกคนคะตรงนี้หมู่บ้านแถวนี้ ถนนเส้นนี้ค่อนข้างสวยค่ะเรมิโอล่านะ
mm,
คือบ้านบ้านก็สวยแล้วก็garden นะคะก็จะทำรั้วที่ค่อนข้างสวย
mm,
แล้วก็ถนนค่อนข้างกว้าง ก็ดูดูวิวก็สวยสะอาดตาค่ะนี่คือบรรยากาศตามท้องถนนนะคะ
mm,
ทุกคนชานเมืองออกแลนด์ค่ะ ก็ไม่ชานมากจริงๆแล้วก็ไม่ไกลจากเมืองตัวเมืองมากก็คือตัวเมืองจริงๆ ไปก็ประมาณสิบนาทีสิบกว่านาทีก็ถึงค่ะทุกคน
mm.
ก็ให้เพื่อนๆชมใครที่ไม่เคยมาเมืองออกแลนด์นะคะ Slow down baby นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ stop stop stop
Mm, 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 mm,
เย้อะไรแบบ stop stop เย้รถติด รถติดทุกคน รถติดรถติดนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นแยกนะทุกคนนะ จะมีร้านค้าร้านอาหารนะคะ ร้านบาร์ร้านกาแฟ coffee นะคะ ร้านขาย gift shop ตรงนี้นะคะ รู้สึกจะมีร้านไทยอาหารไทยด้วยเนี่ย
Yeah, so for lunch, I,
อันนี้เขาปิดยัง
I don't think I'll,
อืม
I don't, I don't think I'll have much lunch. I don't feel that
Yes, okay.
well. I'll probably have toasted sandwich or something like that.
Yeah, yes.
No.
You can have a look what you like.
Mm,
Oh, they are making something like, what are they making? Canes, big canes.
mm, mm,
คนเขากำลังสร้างตึกนะคะ Going to be big project here.
mm.
กำลังสร้างตึกเมื่อกี้เราเห็นเครนนะกำลังสร้างตึก เออค่ะ ถนนเส้นนี้มันเกิด slope down โอ้รถติดช่วงนี้รถติด
Now,
อืม
at the bottom of this hill is Peach Parade, and that's got all the cherry blossom trees.
อืม โอ้บี
So
บี ซี เหรอ
oh, we won't go down it now, we haven't got time, but you have a look around the corner and see what you think.
Oh no. Okay.
Can you see any spring coming to these trees?
Yeah. Yeah, I can see.
Can you see spring?
ตอนนี้ใบไม้เขียวแล้วนะทุกคน เนี่ย green เริ่ม green แล้ว ถนนเส้นนี้ค่อนข้าง busy นะทุกคน รถแบบผ่านเยอะแล้วมันก็จะก็มีแค่นี้ละข้างละเลนนี่แหละ You want to be here or here? Here, here, here. Or here.
Yeah, we go so straight ahead, but look around the corner. This is Peach Parade here.
We can't go here อะไรบ้างนะ we go here.
No, we can't.
Why?
I haven't got time.
อืม
But look around here.
Uh, I will look.
Look up that street. This is Peach Parade Street.
Okay, I will have a look.
Have a look and see what you think. Yeah, this one, this one, look, look.
This one I don't know.
Yeah.
Oh yeah, beautiful.
Around the corner.
Many. Yeah, yeah, many. โชเฟอร์บอกว่าให้ดูไอ้ซอยนี้มันมีcherry blossom เยอะนะคะ แต่เราไม่มีเวลาผ่าน เราก็ต้องมาตรงนี้ ทีนี้ โอเค ก็ยังมี ดอกอยู่ ตรงนี้เป็น Ascot Hospital นะคะ
Mm.
Ascot Hospital ค่ะทุกคน อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ on the left เออ Hospital ตรงนี้ Ascot Hospital มันเป็น private นะคะ เป็นส่วนบุคคลแล้วมันแพงมากค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่ ที่แพงโรงพยาบาลเอกชนเนาะนี่ค่ะ Ascot Hospital แล้วก็ตรงข้างๆก็จะเป็นสนามม้าทุกคน โอเค จะเห็นใบไม้เขียวนะคะ Look at the leaf ใบไม้เขียวเพราะว่าเขาแบบหลังจากที่
Mm. Mm.
สปริง
This one's dead. Look, no no leaf.
เออ it become later
No, dead spring not come here.
อืม นี่ค่ะ hospital นะคะทุกคน แล้วก็ใบไม้มันพอมันบานมาแล้วเนี่ย มันก็จะจะบานจะเขียวจะใหญ่จะโตเร็วมากสองสามอาทิตย์นี้ก็เต็มต้นแล้วนะคะ อืมตัวนี้ก็ติดไฟ ข้างหน้าของเรานี่ก็จะเป็นทางด่วนนะทุกคนก็มีมันจะมีไฟไฟแดงไฟเขียวอยู่ค่ะ เป็นทางด่วนนะคะ roundabout ตรงทางด่วนมอเตอร์เวย์ค่ะทุกคนที่จะข้ามไปฝั่งโน้นก็ Green Lane นะคะ Green Lane แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง Ascot Jumeirah เนี่ยค่ะ roundabout นะคะ Stop, stop, stop first, stop first. โอเค and go. Thank you. Roundabout นะคะตรงนี้โอเค มันเป็นทางยกระดับนะคะ ข้ามด้านล่างนี่เป็นมอเตอร์เวย์นะคะ ไปจาก city ไปนั่นแหละ countryside นี่ข้ามมาแล้วนะคะทุกคน ฝั่งนี้เป็น this this area, what do you call this area?
Green Lane.
Green Lane already, Green Lane.
This is Green Lane East.
Green Lane East อ๋อ ค่ะ
Yeah, and over there is Green Lane West.
อ๋อ มันจะมี East มี
But it's still Green Lane, still Green Lane.
West คือ Green Lane Green Lane พอข้าม
This is Great South Road.
มาเป็น Green Lane เลย ทุกคน
Great South Road. Great South Road.
Great South yeah, Green Lane ค่ะ แล้วก็ Cornwall Park เนาะ
Yeah, Green Lane. Green, I think we're still Green Lane East here, actually.
Green Lane Green Green Lane East.
Yeah. And it becomes west when you cross Mannequin, I think.
Green Lane East. I think people come from Cornwall Park. <laughs> They went for walk.
Yeah, well, you can, you could park in Cornwall Park and walk, but I don't think I will today.
No, no, no.
I think we just go there.
มีน้ำแตกๆค่ะ
Yeah.
บ้านหมู่บ้านใน Green Lane
Yeah.
big, beautiful, expensive นะ Green Lane, look, a lot of beautiful houses.
Cornwall Park this one.
Mm.
ทุกคนคะ มาถึงตรงนี้มันเป็น Cornwall Park นะคะทุกคน
Mm.
Cornwall Park อยู่ด้านซ้ายมือเราแล้วก็ด้านขวามือด้วย ขวามือนี่มันก็จะมีแต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะเท่าด้านขวามือคือขวามือนี่ใหญ่มาก
Mm.
Cornwall Park คือ One Tree Hill นั่นแหละ ก็เป็น พื้นที่สาธารณะสำหรับพักผ่อนนะคะ คือ ก็มีเป็นร้อยไร่นู่นแหละคิดว่ามากกว่าร้อยไร่แหละเพราะกว้างมากเป็นเนินเขาเป็น hill มีดอกไม้ต้นไม้ มีคาเฟ่ มีที่จ็อกกิ้ง พื้นที่กว้างมากทุกคน
Mm.
เนี่ยเห็นกำแพงไหมต้นไม้เขาจัดไว้อย่างสวยเลยนะข้างบนเห็นไหมคะ Cornwall Park ในอีกเห็น Cornwall Park วันนี้ไม่มีเวลามาเดิน Cornwall Park ช่วงนี้คนมาเยอะเพราะว่า ช่วงสปริงเนี่ยมัน สำหรับมาออกกำลังกายนี่เหมาะมากเลย ปิกนิก นี่ค่ะทางเข้านะคะ Cornwall Park I I talk about I want to see, see you in here เห็นไหม in intersection here
Mm. Mm.
uh, here.
Yeah, yeah.
อืม Cornwall Park รถติดรถติดรถติด โอเค ไฟแดงตรงนี้ต้องทางเข้า Cornwall Park นะทุกคน ก็ เออเราก็จะไปที่ Green Lane Hospital นะ อยู่ไม่ไกลนะทุกคน ใกล้แล้ว ตอนนี้รถติดนิดนึง เดี๋ยว เอาลงให้เพื่อนเพื่อนชม Cornwall Park ที่สุด เพื่อนๆคะ นี่แหละค่ะ Cornwall Park เลยต้นไม้สวยมากเลย beautiful trees นู่น พอเราจะถ่ายให้ชม <laughs> ข้างๆนะคะทุกคน ค่ะ มาชมหน้าคนถ่ายหน่อย หน้าตากล้อง โอเคเนี่ยทางเข้านะคะ Cornwall Park นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นู่น One Tree Hill ค่ะมาดูทางนี้ก็ทางตรงไป โอเค ค่ะ ตรงนี้ก็จะติดกับโรงพยาบาลกรีนเลนนะคะ นี่ค่ะ โรงพยาบาลก็อยู่ติดกันเลย บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนนู่น นี่ถึงแล้วโรงพยาบาลกรีนเลนนะคะ ค่ะ ค่ะเราก็เลี้ยวเข้าไปนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ นี่ค่ะโรงพยาบาลนะคะโอ้พื้นที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลยังมีหลายตึกเนาะ นี่ โอเค โอเคค่ะ นี่คือตึกอพาร์ตเมนต์ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามอึ๊บ
Huh?
โอเค ไปแล้วก็จะหาที่จอดนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ มาธุระที่โรงพยาบาลกรีนเรนนะคะ มาหาคุณหมอนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
There would be something like
อืมอืม
a new Corolla. That would be pretty much a new Corolla there, that red one.
ขอบคุณ ค่ะ โคโรล่าโตโยต้าโคโรล่าโอเค
Yeah. If you would change your car for a new one, it would look like that, probably.
โอเค โอเค อืม
I don't know if you like red or not.
อืมอืม
Not sure if you like red.
I love red red ค่ะ
But anyway, there it is.
I love red red ค่ะ
Yeah.
โอเค โอเค อันนี้คือ โอเค
Mm-hmm.
พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องไปเอา ticket นะคะ แล้วก็ หาที่จอดนะคะ
Take it.
ตรงออกมาก็จ่ายตังค์หรือว่าจ่ายตรงที่ตู้ก็ได้ค่ะทุกคนอืม
I'm going to try parking here if we can.
How much uh, for the one hour
Oh,
about?
I don't
นี่ไง
know.
นี่ไง time นี่ไง two hour eight dollar เนี่ย one to two hour eight dollar นี่ไงสองชั่วโมง two สามชั่วโมง eleven dollar เนี่ยเออประมาณนั้นแหละ โอเค
We'll try parking here and see if we can do it here.
ค่อนข้างแพงเอา you have a look yeah
See if we can do it here.
อืม
Be quicker if we can,
yeah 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 โอเคค่ะ
because we're actually just in this building here.
Green Lane Hospital นะคะ
Okay, have a look for an empty car park.
โอเคขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ